เจ้าหญิงสีชาดกับอัศวินดาบไร้เทียมทาน เล่มสี่เล่มนี้เป็นตอนต่อจากอนิเมะที่จบไป เป็นการเปิดเผยถึงอดีตของอาริสุอินกับแผนการทำลายงานเทศกาลเจ็ดอัศวินดาบดารา อิกคิต้องเผชิญหน้ากับเบลเซอร์อันดับหนึ่ง ของโลกและการปรากฏตัวของพี่ชายของเขาที่เก่งกาจที่สุดในระดับนักเรียน เล่มนี้เขียนถึงช่วงปิดเทอมซึ่งตามปกติเรื่องอื่นจะเป็นแค่ช่วงพักคั่นเวลา แต่เรื่องนี้คล้ายกับเป็นเนื้อเรื่องหลักที่เป็นจุดพลิกผันเลยก็ว่าได้ ยังคงสนุกและน่าติดตามครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ ในช่วงปิดเทอมพวกของอิคิพระเอกกับสเตลล่านางเอก และพวกตัวแทนโรงเรียนฮกุล โรงเรียนพระเอกต้องเข้าค่ายฝึกเพื่อเตรียมตัวรับมือกับงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดารา โดยที่สเตลล่ามีโทกะประธานนักเรียนช่วยฝึกให้ส่วนอิคิมีนันโกโทราจิโร่ เทพยุทธอาจารย์ของโทกะมาช่วยฝึกให้ตลอดจนเหล่ารุ่นพี่ปีสามในสภานักเรียนก็มาช่วยฝึกด้วยเพราะปีนี้กับมีคุโรงาเนโอมะจักรพรรดิดาบวายุพี่ชายของอิคิเข้าร่วมด้วย เขาเป็นคนที่น่าจะมีฝีมือเหนือกว่าผู้ชนะในปีที่แล้วเสียอีก แถมยังเป็นอัศวินที่มีแรงเอเหมือนกับสเตลล่าที่มีเพียงแค่สองคนเท่านั้น ในระดับนักเรียน ในระหว่างพักอิคิและสเตลล่าได้มาเที่ยว ทั้งสอง ได้พบคนร้ายกำลังจะใช้มีดทำร้ายผู้คน แต่ก่อนที่อิคิจะออกตัวไปหยุดเหตุการณ์กับพบชิโนมิยะ อามาเนะได้พุ่งเข้ามาขัดขวางและหยุดการลงมือของคนร้ายเสียก่อน เมื่อได้พูดคุยกันอิคิจึงได้ทราบว่า อามาเนะนอกจากจะเป็นตัวแทนในงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดาราจากโรงเรียนเคียวมอนแล้วยังเป็นแฟนคลับของอิคิอีกด้วย แต่หลังจากพูดคุยอิคิที่รู้สึกสังหรณ์ใจจึงขอให้คางามิสาวแว่นชมรมหนังสือพิมพ์ ช่วยสืบข้อมูลของอามาเนะให้ทีคางามิที่หาข้อมูลนอกจากจะทราบว่าอามาเนะสามารถเอาชนะโดยไม่ต้องออกแรง แล้วยังสืบไปถึงนักเรียนตัวแทนเจ็ดคนจากเจ็ดโรงเรียนที่เข้าร่วมงานเจ็ดอัศวินดาบดารามีประวัติที่น่าสงสัย ก่อนที่จะโดนอาริสุอินเพื่อนร่วมห้องของชิซึคุน้องสาวพระเอกที่สนิทกันทำร้ายจนสลบไปหลังจากการเก็บตัวทุกคนกลับไปยังโรงเรียนกับพบนักเรียนหก คนที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดารามาดักทำร้ายจนพบอายาเสะนักดาบสาวที่เคยฝึกดาบกับพระเอกและโอเรคิอาจารย์ต้องเข้าต่อสู้และพ่ายแพ้ไปซึ่งทั้งหกและอาริสุอินจริงๆแล้ว ต่างเป็นนักเรียนของโรงเรียนอาคัตสึกิที่ไม่ได้ร่วมงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดาราแต่กลับแฝงตัวเข้ามาเพื่อทำลายงานนี้โดยวางแผนจะเล่นงานนักเรียนตัวแทนของโรงเรียนฮากุลแห่งนี้โดยทั้งหก คนยังมีโอมะและอามาเนะร่วมอยู่ด้วยโดยวางแผนจะให้อาริสุอินใช้วิชาลอบตรึงเงาทุกคนไม่ให้ขยับได้เพราะอาริสุอินที่แท้จริงเขาเป็นนักฆ่าของรีเบลเลียนลูกศิษย์ของเซอร์วาเลนชูไทดาบศักดิ์สิทธิ์แขนเดียว ที่ถูกจ้างมาแต่เขากลับเลือกที่จะทรยศเพราะไม่ต้องการทำลายพวกของชิซึคุโดยบอกความจริงกับพวกอิคิและกะซ้อนแผนแต่ด้วยความสามารถรู้ล่วงหน้าของอามาเนะทำให้สามารถทำร้ายอาริสุอินและจับตัวเขาไปได้ ชิซึคุจึงรีบตามไปช่วยทันทีจึงทำให้อิคิต้องตามไปช่วยอีกคนสเตลล่าจึงเข้าไปสู้กับโอมะแต่กลับต้องพ่ายแพ้ทั้งด้านพลังกายและพลังเวทโทกะจึงเข้ามาช่วยเหลือก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บโทกะที่บอกว่าสเตลล่าที่เสมอกับเธอไม่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ชนะสามแพ้สามจึงทำให้สเตลล่าสลบแล้วให้พี่น้องฝาแฝดฮากุเระตัวแทนงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดาราทั้งสองคนพาสเตลล่าหนีไปแล้วเหล่านักเรียนปีสาม ที่เป็นพวกสภานักเรียนจึงร่วมมือกันขัดขวางพวกโรงเรียนอาคัตสึกิเอาไว้ผลการต่อสู้พวกปีสามต่างพ่ายแพ้หมดเหลือเพียงแต่โทกะที่สู้กับโอมะดาบของเธอที่ฟันด้วยไรคิริไม่สามารถทำอะไรเขาที่ยืนเฉยๆได้ เธอจึงใช้ท่าที่เพิ่งคิดค้นหลังแพ้คิคาเคมิคาซึจิพุ่งโจมตีราวกระสุนเร็วกันแต่มันกลับเพียงแค่สร้างรอยแผลเล็กน้อยให้โอมะเท่านั้นโอมะที่ยอมรับฝีมือโทกะจึงโจมตีใส่โทกะจนสลบไป ทางด้านอิคิกับชิซึคุที่ตามไปช่วยอาริสุอินกลับพบฮิโยคุเอเดไวผู้ใช้เบลเซอร์อันดับหนึ่งของโลกมาขวางทางไว้เพื่อตอบแทนค่าที่พักอิคิจึงให้ชิซึคุมุ่งหน้าไปช่วยอาริสุอินส่วนเขาจะต่อสู้เอง ผลการต่อสู้อิคิไม่สามารถทำอะไรเธอได้แม้จะทุ่มเททุกสิ่งแม้อิโตราเซตสึก็ตามแต่เขากลับไม่ยอมแพ้ทำให้เอเดไว้ยอมรับในความเป็นนักสู้ของอิคิจึงเอาจริงดาบสุดท้ายที่ประลองกันอิคิพ่ายแพ้จนหมดสติไป เพียงเรียกเลือดได้หยดหนึ่งจากเอเดไว้เธอจึงฝากบอกคุโรโนะผู้อำนวยการโรงเรียนที่มาช่วยว่าถ้าเจอกันครั้งต่อไปขอให้อิคิอยู่ในระดับเดียวกันก่อนจะจากไปทางด้านชิซึคุที่ไปช่วยอาริสุอินกับพบกับวาเลนชูไททั้งพลังและการป้องกันชิซึคุไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ จนวาเลนชูไทใช้ดาบฟันใส่จนร่างของชิซึคุขาดออกเป็นสองท่อนจนอาริสุอินคิดว่าเธอตายแล้วแต่จริงๆชิซึคุหลังจากพ่ายโทกะก็ได้ใช้วิชาใหม่ที่เปลี่ยนร่างกายเป็นก๊าซ อาโออิโรรินเนะใช้แล้วจะเปลือยกาย หลบทำให้การโจมตีทางด้านกายภาพไม่เป็นผลและใช้น้ำในปอดโจมตีวาเลนชูไทจนสามารถเอาชนะได้ทางด้านสเตลล่าที่โดนพวกโอมาตามล่ากับได้ไซเคียวสาวน้อยโลลิสวมกิโมโนอันดับสามของโลกมาช่วยไว้หลังจบเรื่องราว ทุกคนจึงได้ทราบว่าที่แท้โรงเรียนอาคัตสึกิมีรัฐบาลญี่ปุ่นหนุนหลังจึงทำให้ไม่สามารถเอาเรื่องได้แถมยังได้เข้าร่วมงานประลองเจ็ดอัศวินดาบดาราในฐานะโรงเรียนที่แปด อีกด้วยและตัวแทนของโรงเรียนฮากูลคนอื่นๆนอกจากอิคิและสเตลล่าต่างถอนตัวหมดโทกะสลบไม่พื้นอาริสุอินหมดสิทธิ์ชิซึคุจึงได้สิทธิ์ในการเข้าร่วมแทนเหลือสามคนสเตลล่าจึงแยกตัวออกไปขอฝึกกับไซเคียวหนึ่ง อาทิตย์ก่อนเริ่มงานประลอง